อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะตอบคอมเมนต์นะครับในการกรีดยางนะครับ ว่า ควรที่จะเอียงมีดนะครับ กี่องศานะครับ การเอียงมีดนะครับ มันก็อยู่ ในการกรีดนะครับ มันก็อยู่ที่องศาของมีดนะครับ การที่เราเอียงนะครับ มันก็ตาม องศาของมีดนะครับ มีดเรามีองศาที่กว้างนะครับ เจ็ดสิบ องศา แปดสิบ องศาขึ้นไปนะครับ ก็ จะกรีดเอียงนะครับ แล้วก็ บางท่านก็ใช้มีด ร่อง หกสิบ องศานะครับ หกสิบห้า องศานะครับ กรีดเอียงนะครับ มันก็จะมีผลเสียนะครับ เดี๋ยวผมจะ กรีดแล้วก็จะอธิบายให้นะครับ การกรีดยางนะครับ มันก็อยู่ที่องศาของมีดนะครับ การเอียงนะครับ มีด หกสิบ องศาก็ควรที่จะเอียงนะครับ มีด ในตอนจิกหน้านะครับ นะครับ ก็กรีดตรงๆมานะครับ อย่าเอียงมีดนะครับ อย่าเอียงมีดจน จน เกินองศาของมีดนะครับ เพราะว่าการกรีดยางที่ดีนะครับ ต้อง ไม่ให้ หน้าเอียงนะครับ หรือหน้าเป็น เป็นฉากนะครับ การกรีดยางที่ กรีดแล้วหน้าเป็นเส้นนะครับ เปลือกหนานะครับ การกรีดเอียงนะครับ การกรีดเอียงจะทำให้ เวลาฝนตกลงมานะครับ น้ำมันจะขังนะครับที่ ตามเส้นที่เป็นรอยรอยกรีดนะครับ แล้วเปลือก ที่เรากรีด มันก็จะมี ความ หนานะครับ ความหนา กรีดจะไม่ค่อยบางนะครับ ก็มี คำถามนะครับคำถามนี้มา หลายวันแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้ตอบนะครับ แต่ถ้าเรากรีดนะครับ ให้มีดตรงๆมานะครับ มันก็จะไม่เป็นเส้นนะครับ มันหน้ามันจะเรียบ แล้วเวลาฝนตกลงมานะครับ น้ำมันจะไม่ขังนะครับ หน้ามันจะไม่ดำ นะครับ ถึงมันจะดำบ้างนะครับ ถ้าเรา แต่ มันจะดำเวลาเราหยุดหลายๆวันนะครับ แต่ก็ น่าจะไม่เน่านะครับ การกรีด ตรงๆมานะครับ ภาคใต้จะเรียกว่ากรีด หุบคลองนะครับ ทางใต้จะเรียกว่ากรีดหุบคลอง การกรีดกรีดยางหุบคลองก็เหมือนกับใช้มีดนะครับ คลองแคบ หรือว่าร่องแคบนะครับร่องแคบก็คือหกสิบองศาหกสิบห้าองศานะครับ ส่วนเจ็ดสิบองศาขึ้นไปจะเป็นมีดร่องกว้างนะครับ เวลากรีดมันก็จะ กรีดยากกว่านะครับ แต่บางคนก็ ถนัด ร่องกว้างนะครับก็กรีดเอียงนะครับ มันก็น้ำยางจะจะออกไม่เท่านะครับไม่เท่ากับมีดร่อง หกสิบองศากับหกสิบห้าองศานะครับ ก็ ท่านที่ถามมานะครับก็ไปดูนะครับมีดของตัวเองนะครับว่า กี่องศานะครับ แล้วการกรีดยางก็ไม่ควรที่จะให้หน้ามันเอียงนะครับให้หน้ามันเอียง เพราะว่าถ้าเจอน้ำยางที่มันมีความเข้มข้นมันจะบ่าออกทาง ข้างๆรอยกรีดนะครับ ยางนะครับถ้าจะกรีดให้หน้ามันเสมอนะครับเราควรที่จะให้มีดนะครับ นะครับ ชิด อย่าให้มันชิดหน้าจนเกินนะครับควรที่จะ ลบทางด้านข้างนะครับ แต่งทางด้านข้างให้คมมีดมันเข้าทางด้านในนะครับ แล้วยางมันจะออกดีนะครับ แล้วเดือนเดือยมีดก็ควรที่จะให้สั้นนะครับมัน เดือยมีดมีไม่มีนะครับมันไม่ มันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะ จิกหน้ายางได้ไม่ได้นะครับมันอยู่ที่การแต่งนะครับ ถ้าเราแต่งมีด เราถูทางด้านนอกนะครับ จนเกินนะครับมันก็จะ จิกหน้าไม่เข้านะครับ ดูเดือยมีดนะครับไม่มีนะครับมันก็เป็น นะครับอย่างนี้เองนะครับ บางคนบอกว่า จิก หน้ายางนะครับจิกเปลือกยางที่หนาไม่ได้นะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ ของผมผม กรีดได้ทั้ง เปลือกบางเปลือกหนานะครับ ต่อให้บางแค่ไหนก็กรีดได้ หรือจะ ต่อให้ เปลือกยางนะครับมีความหนาก็จะกรีดได้นะครับ นะครับ เวลาซอยมันจะซอยได้ดีกว่านะครับกับมีด ที่เดือยมันยาวนะครับ เดือยยาวเดือยแหลมนะครับ <coughs> บางคนว่าเดือยแหลม มันจะจิกหน้ายางได้ดีนะครับไม่เกี่ยวกันนะครับ มีดที่มีเดือยจะ จิกหน้ายางไม่ค่อยตรง ไม่ค่อยเสมอ มีดที่มีเดือยสั้นนะครับ สั้นแล้วก็มนจะจิกหน้ายางได้เสมอกว่านะครับ อย่า อย่าเอียงนะครับเวลากรีด การ กรีดเอียงนะครับ เขาไม่ได้วัดว่าองศาแค่ไหนนะครับ ว่าต้องเอียงกี่องศานะครับ อย่างที่เรา ตั้งหน้านะครับเราก็เอียงนะครับ ความเอียงนี้ไม่เกิน สี่สิบองศาหรือสิบ สี่สิบห้าองศาประมาณนี้นะครับแล้วก็กรีดมาตรงๆนะครับ มีดไม่มีเดือยนะครับ ก็ไม่มีผลในการกรีดยางนะครับว่ามันจะออกไม่ออกนะครับ ดูการ ไหลของน้ำยางที่หน้ายางก็ นะครับ ก็จะ รู้ได้แล้วนะครับว่ามันมันออกไม่ออกนะครับ ยางจะออกไม่ออกมันอยู่ที่ เรากรีดนะครับกรีด ถึงท่อน้ำยางมากน้อยแค่ไหนนะครับ เปลือกที่หนานะครับเปลือกยางที่หนา มันจิกหน้ายางสบายนะครับไม่ ต้องไปเล็งอะไรมันมากมาย ก็มันจิกหน้ายางได้บาง ยางเปิดใหม่ก็ <coughs> เปิดหน้ายางใหม่ก็เปิดง่าย อย่า อย่ากรีดเอียงนะครับกรีดเอียงแล้วหน้ามันจะเป็นเส้นนะครับ หน้ามันจะเป็นเส้น แต่ถ้าเราไม่เอียงมีดนะครับ คม พุงมีดนะครับพุงมีด มันไม่กินหน้ายางนะครับไม่กินหน้ายางนะครับหน้าก็จะเสมอนะครับมันจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ หน้ายางจะไม่เน่านะครับ แต่ถ้ามันเป็นเส้นใหญ่น้ำเวลาฝนตกลงมาน้ำมันจะค้างติดอยู่ที่ เส้นที่เรารอยรอยร่องรอยเรากรีดนะครับ หน้ามันก็จะเน่า อย่างเส้น หน้าสูงๆนะครับยางหยุดสามวันแล้วนะครับ ฝนตกไม่ได้กรีด ฝนแรงเมื่อวานก็กรีดไม่หมด นะครับมันก็ กรีดง่ายนะครับยางที่มันเปิดหน้าสูงๆนะครับ สำคัญเลยการกรีดยางนะครับอย่า กรีด เอียงมีดนะครับ แต่บางบางคนนะครับก็ กรีดนะครับ ลดนะครับลดจากรอย รอยจิกหน้าเดิมนะครับลดลงมาเยอะนะครับลดมาแต่ละวันเยอะ ก็กรีดมานะครับ มันก็จะทำให้ เป็นเส้นนะครับเป็นเส้นรอยกรีดตลอดหน้าด้วยนะครับ แล้วหน้าก็จะดำนะครับหน้าจะเน่าง่ายนะครับ เวลาฝนตก เนี่ยเราก็ ถ้ามีดเดือยสั้นนะครับมีดไม่มีเดือยเราก็จะจิกง่าย จิกเปลือกได้บางนะครับ เวลาเราซอยนะครับ เราจะซอยให้สั้นรอยเราจะซอยให้ยาวก็ได้นะครับ พอเดือยมันมันมันไม่ ไปบังคับนะครับ เอาเดือยแค่เป็นปุ่มก็ โอเคแล้วนะครับ ก็ไปขอดูมีดนะครับขอดูมีดเขานะครับ สวนที่ท่านบอกว่า เขากรีดสวนข้างๆที่กรีด แล้วหน้ายางไม่ดำนะครับ ก็ ฝากคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ดูการไหลนะครับ น้ำยางก็จะออกมาเต็มนะครับรอยกรีดนะครับ สำหรับมีดที่ไม่มีเดือยนะครับ และกรีด ไม่เอียงนะครับ น้ำยางจะออกเยอะกว่ากรีดเอียงนะครับ กรีดเอียงมีดนะครับ เพราะว่าเวลากรีดเอียงนี่มันจะเอียงเยอะนะครับ มันเอียงไปตาม ความกว้างนะครับความกว้างของหูมีดนะครับ ว่ามันกว้างไปกี่องศานะครับหูมีดนี่มันเอียงไปกี่องศา ครับตัวนี้ เป็นมีด ตราพญางูดำนะครับร่องความ ความเอียงของหูมีดนะครับมัน เอียง นะครับ หกสิบห้าองศา แต่ถ้ามันเจ็ดสิบองศานะครับมันจะบานออกมานะครับความกว้างนะครับมันจะเอียงหูที่มันจะเอียงออกมาอีกนะครับ ในเวลาเรากรีดนะครับ ถึงเราจะตั้งตรงนะครับหน้ายางก็จะเป็นฉากนะครับ จะดูเป็นฉาก สำหรับองศามีดที่มันกว้างนะครับ ถึงเราจะตัดจะกรีดยางนะครับมีดชิดลำต้นนะครับชิดมีดชิดหน้ายาง ก็จะดู หน้าเป็นฉากนะครับตั้งฉากอยู่นะครับ แต่ถ้าเราเอียงมีดนิดนึงนะครับก็จะ เอียง เอียงเยอะเลยนะครับแล้วน้ำยาง มันมีดองศาที่กว้างมันจะไม่ค่อยกินท่อน้ำยางนะครับกินท่อน้ำยางไม่เสมอ แล้วมันจะไม่ค่อยออกนะครับยางนะครับ ก็หวังว่าคงจะ ได้รับความรู้และความเข้าใจนะครับที่ดีขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์กันนะครับเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดีครับ